เอาเจ้าหมา เดินตามมาด้วย ระวังนะ เดินข้ามสะพานไม้ เอาเดินดีๆ ระวังตกนะ เดินช้าๆเดินอย่างมีสติ ค่อยๆเดิน ระวังตก ระวังค่อยๆเดินนะ ตั้งหลักให้ดี เดินต่อได้ไหม จะกลับก็ยาก จะเดินไปก็ ไหวไหม ตั้งหลักให้ดี อ้าวกลับอ้าวตกเลย เดินพลาดจนได้ สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง รถสิบล้อยังหงายหลัง อย่าหมดหวัง ตั้งใจทำดีต่อไป